โอ้โห นอนกันสบายเลยลูก นอนสบายเลยนะ โอ้โห หลับสนิทกันทุกตัวเลยลูก ทุกคนเลย มีความสุขนะลูกนะ โอ้โห เดี๋ยวแม่ดูซิ โอ้โห ถุงทองก็หลับครับ ถุงทองก็หลับสบายครับ โอ้ย ตื่น ตื่น แม่กวนเหรอ แม่เสียงดังเหรอลูกเหรอ โอ้ อ่ะ นอน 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 อ่ะ นอน นอน นอนลูก โอ้โห พุทโธ พุทโธครับ พุทโธอ้วน หาอะไรอีกล่ะ หาอะไรจะกินอีกเหรอ ดูสิ นะโม นะโมกับทองแท้ โอ้โห เขาหลับสบายกันเลยนะลูกนะ โอ้ย พารวยละเมอเหรอลูก โอ้ย ละเมอเหรอ กางแขนกางขาเลย ฮะ โอ้โห